สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งบอสโจ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ศิลปินทุก ๆ ท่านนะครับเมื่อนี้เราอยู่ที่อ่าโคราชนะครับ ที่ตลาดเทิดไทยนะครับ อยู่งานที่โคราชซึ่งเมื่อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อวานงานของที่ทูปะเตมีเอ้าก็เลื่อน เนื่องจากว่าเหตุการณ์นะครับที่เป็นภัยธรรมชาติที่เหนือการควบคุมนะครับ คือที่พี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาได้เห็นนั่นก็คืออ่าแผ่นดินไหวนะครับ เหตุแผ่นดินไหวว่านเมื่อนี้นะครับทางผมเองนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้ามาสอบถามความรู้สึกทางของพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
หนุ่มนะครับน้องหนุ่ม
ครับจิม
อ่าเพื่อนก็หรือว่าเชฟเชฟหนุ่มนะครับ ซึ่งเพิ่นได้ไปเรียนนะครับ เรียนอ่าโซเชียลกับบอสโจ เจ โอ เจ โอ ทู นะครับ เรียน เจ โอ นำกัน แล้วก็พอดีเลยมาเห็นกันมื้อนี้อยู่งานโคราชก็เลยสิถามว่าเมื่อวานเป็นจั่งใดบรรยากาศเจ้าของผู้สัมผัสความรู้สึกอยากให้หนุ่มน่ะเว้าสู่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เฮาในนาทีระทึกเมื่อวานครับ
แล้วเว้าแล้วยังขนลุกเลยครับพี่น้อง
อ่า
เนี่ยมื้อนี้มาเห็นหน้ากันจังว่ายังครับ
อ่า
หน้าที่ตอนนั้น
เออ
คือตอนแรกผมก็อยู่เทิงออฟฟิศเนาะเอาเว้าง่ายๆว่าคือ อ่า อาชีพหลักผมก็คืออ่า เป็นวิศวกรอยู่อยู่บริษัท บริษัทบริษัทบริษัทหนึ่ง
อ่า
ทีนี้ทำงานอยู่ทำงานอยู่ชั้นสิบเก้า
ครับ
กำลังประชุมอยู่
ครับ
มันก็เกิดมี ตอนแรกมันก็ค่อยๆมันก็ติงค่อยๆก็คิดว่าณตอนนั้นคิดว่า มันสิบ่แรงเพราะว่ามันเคยเกิดมาก่อน
อืม
รู้สึกว่ามันมันจะเกิดเมื่อมาบ่บ่ถึงยี่สิบปีอะมันจะมีอยู่นิดหนึ่งเคยรู้สึกอยู่นิดหนึ่ง
อ๋อ อยู่กรุงเทพนี่รับรู้ได้
ใช่อยู่ที่อยู่ตึกสูงตึกสูงนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานก็คิดว่ามันสิเป็นส่ำกันแต่สังเกตเบิ่งหน้าต่างอยู่กับ เอาโทรศัพท์มาถ่ายพร้อมว่า เอ้าสิถ่ายไว้จักหน่อยก็น่าเทื่อมันติงนิดหนึ่ง
อืม
มันบ่แม่นซั้นแหล้วบาดนี้
ครับ
มันโยกอยู่มันมันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นครับ
อา
จนแบบรู้สึกวินน่ะครับจับตัวบ่อยู่
อืม
แล้วก็เก็บพับของแล่นเลยครับแล่นอย่างเดียวทั้งแผนกทั้งทีม ทั้งทีมงานแล่นลงบันไดหนีไฟเลยครับ
โอ้
วิ่งหน้าที่นั่นครับ
เหตุตอนนั้นเราอยู่ อยู่เทิงตึกบ่
อยู่เทิงตึกครับ
ชั้นใด
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้า แล่นลงอย่างเดียว
อืม
นาทีนั้นคือแบบ นาทีชีวิตอีหลีแบบ คิดว่า
อืม
คือในหัวน่ะคิดว่ามันสิมันทับเลยครับคิดว่ามันสิทับเลยตอนนั้นตายแท้ๆจั่งใดก็บ่ยังแล้วแล่นลงมาในใจนี่พุทโธอย่างเดียวเลยครับ
จั่งใดก็บ่ยังแล้ว เออ
บ่มีแนวสิเฮ็ดบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดก็ขอให้อย่างเดียวให้ตายกับพุทโธ
เออ เพราะว่าเจ้าของนี่เป็นวิศวกรพร้อมแม่นบ่
เป็นวิศวกรนอก
จังหวะนั้นมันมีเสียงลั่นเสียงหยังบ่ตอนแล่นลง
ลั่น
เออ
จังหวะที่แล่นลงมันก็มันยังมีอยู่เดะ
อ๋อ
มันยังโยกอยู่เดะ
อ๋อ ครับ
ทั้งโยกทั้งแล้วเราก็ยังแล่นเราก็แล่นลงนำ
ครับ
แล้วก็เห็นเห็นฮอยเสียงลั่นก็มีฮอยฮอยฮอยก็มี
อืม จังหวะที่เราลงมานั่น ทั้งตึก ทั้งเสียงลั่น แล้วก็รอยปริของผนังกำแพง
ครับ
สิบเก้า ชั้น สิบเก้า
สิบสิบเก้าเก้า
ลง ลงบันได
มาลงมานี่ลงมามันสิออกทางจอดรถพอดี
ครับ
มันสิบันไดหนีไฟเนาะมันสิมันทะลุอ่า
อา
ทางทางลาดชันที่เป็นเขาทางเขาเจ้าขี่รถขึ้นน่ะ
ครับ
เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นี่แบบขนลุกคือว่ารอดแล้วครับ
อืม
นาทีนั้น
อ้าว ขนลุกพี่น้อง คือทางเชฟหนุ่มนะครับ ทางน้องหนุ่มนี่เพิ่นเว้าถึงนาทีชีวิตของเพิ่น แล้วทีนี้ผลกระทบ หม้องที่พักเราก็เป็นคอนโดคือกันบ่
แม่นที่พักเป็นคอนโด
แล้วก็ผลกระทบคอนโดเป็นจั่งใด
คอนโดก็ร้าวคือกันครับ
ครับๆร้าว
คอนโดก็มีรอยร้าวคือกัน
คือเมื่อคืนนี้ก็คือออกไปอยู่ข้างนอกก่อน
ครับครับแต่กลับมาตอนมีจังหวะหนึ่งที่ผมลงมาแบบรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ย่างออกมาย่างมาในที่โล่งแจ้งแล้วมีโทรศัพท์ยกโทรศัพท์อะครับมีของมีขึ้นหน้าฟีดเลย
อา
หน้าฟีดของอีหล่าขึ้นมาเลย
อ๋อ
นี่ครับที่เป็นที่เพิ่นเป็นอันนี้ครับที่เพิ่นที่เพิ่นเพิ่นหาโพสต์อ่าหาพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากเหตุการณ์สงบ หลังจากที่
สงบอ่าหลังจากที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
เอ่อ
อ่าสิให้เบิ่งครับนี่ครับที่เพิ่นที่อีหล่าเพิ่นเอาขึ้นมาจั่งซี้
อ๋อ นี่คือโพสต์ของทางเพจของอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ครับ พ่อพ่อแม่
เฟซบุ๊กส่วนตัว
อ่า เอฟ บี นะครับเฟซส่วนตัวของอีหล่าเพิ่นได้โพสต์นะครับว่ามีไผอยู่ในเขตอันตรายบ่จ้าอีหล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนปลอดภัยเด้อจ้าอีหล่าได้ยินข่าวล่ะหล่าเป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนหลายจ้าปลอดภัยกันทุกคนเด้อจ้านี่เชฟหนุ่มก็เลยเข้าไปเม่นบ่
คือสิคือสิเปิดเบิ่งว่าสถานการณ์เป็นไงนี่ขึ้นมาฟีดแรกเลยครับ
ฟีดแรก
ดีดขึ้นมาฟีดกดเฟซบุ๊กเข้าไปดีดมาฟีดแรกเลยผมก็เลยฝากไปคอมเมนต์เลย
หลังจากนี้ตาย
ครับหลังจากนี้ตาย
หลังจากนี้
หลังจากนี้ตาย
ขนลุก
จนว่าฟ้าวก็ไปคอมเมนต์ฟ้าวก็ไปคอมเมนต์เลย นี่ครับผมจะผมคอมเมนต์ผมยังอยู่
นี่คอมเมนต์คอมเมนต์แรกครับ
อ่าไปฟัง
คอมเมนต์นะครับทางเชฟหนุ่มเพิ่นก็บอกว่าปลอดภัยครับหลานและทีมงานสาวน้อยทุกคนปลอดภัยคือกันเด้อครับ นี่นะครับเพิ่นทั้งเป็นไปเรียน
น้ำตาซึมแบบ
เห็นลูกสาวถามเอาขนลุก
เห็นลูกสาวครับน้ำตาซึมถึงถึงซึมแทนเจ้าของถึงซึมแทนซึมแทนพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
เอฟ ซี อื่นนำมันนะ
อ่าเห็นเห็นเห็น
ว่าอีหลาเป็นห่วง
เห็นความเป็นห่วงของเพิ่นเนาะ
เห็นว่าแม่แม่เห็นความเป็นห่วงของเพิ่น
มันเป็นห่วงไงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามข่าวถามข่าวนี่แหละครับคือเพราะว่าเรื่องเหตุการณ์มันบ่มีไผอยากให้เกิดเนาะครับพี่น้องแล้วก็ที่เฮามาคุยกันนี่คือมาเห็นหน้ากันจังว่ายังคือจังที่เพิ่นว่านี่ล่ะแล้วก็อีกอย่างมื้อนี้ที่เราตั้งใจมาที่ทางไอ้น้องหนุ่มนะครับเชฟหนุ่มหรือหนุ่มวิศวกรนี่ล่ะ
แม่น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  ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็อยากมาเห็นหน้าลูกสาว
อืม
เห็นหน้าอีหลาอีกเทื่อนึง
อืมอืม
นะครับ ก็มาขอบคุณนะครับที่แทนคำขอบคุณเพิ่นได้ถามพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี
อืม
นี่คือได้มาเห็นกันและถามข่าวเพราะว่าเมื่อวานนี่นึกได้หายอยู่ไสก็ญาติๆพี่น้องเขาก็โทรหากันเนาะถามข่าวถามข่าวเอาถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับพอฟังฟังความรู้สึกจากผู้ประสบผู้ประสบเหตุนะครับผู้ประสบเหตุที่เพิ่นไปเจอเจอมาถือว่าผ่านตรงนั้นมาได้ก็เอาถือว่าก็มาเห็นกันก็
อ่าแม่นแม่นแม่นครับแม่น ครับ
เอิ้นมาเด้อคนเอ้ยล่ะเห็นหลายๆคนเพิ่นจนผูกคอต่อแขนพุ่นนี่
ครับ อืมอืมอืม แม่นแม่นแม่นเห็นเห็นเห็นเสียนนท์น่ะเออ
เสี่ยนนท์จังซี่ เออเสี่ยนนท์แม่เพิ่นก็เฮ็ดผูกคอต่อแขนให้ก็เอิ้นขวัญกันเนาะ
อ่า อืม
เอา
ครับ
ที่นี่สิขับเข้าไปเขาให้กลับไปอยู่ไปคอนโด
คอนโดฮะเขาให้ออกมาเขาให้กลับกลับไปตอนประมาณหกโมงครับ
อ๋อหลังจากไอ้เพิ่นเมื่อวานก่อนระหว่างสี่สิบแปดชั่วโมงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่เหตุพอเหตุการณ์สงบเรียบร้อยเพิ่นก็เช็คแล้วว่า after shock บ่มีแล้ว
บ่มีแม่นแม่นมันก็ให้ขึ้นไป
เอาตายเขา
ไป ขึ้นไปก็เก็บของออกจากห้องว่านอนคอนโดเลยเมื่อคืนไปนอนบ้านน้องสาวเลย
แม่นให้เขาเขาเขาก็บ่กล้าอยู่
ทำพักไก่อยู่ครับเนาะรออัพดูช็อป
อ๋อ เอาเพราะว่ามาเห็นกัน ถามข่าวถามข่าวนะครับ มาเห็นกันเลยถามข่าวถามข่าวเนาะพี่น้องเนาะเอาเพราะว่ากะจังไดก็ถือว่า ให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจแล้วก็เอิ้นขวัญนะครับ
ครับ
มาเด้อขวัญเอ้ยคือเพิ่นมาล่ะ
ครับครับ
เอาในการเป็นกำลังใจให้เนาะครับ
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจกับทีมงานที่ <clears throat> ทีมงานกู้ภัยบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
แม่น
หรือกู้ภัยหรือผู้ที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังให้เพิ่นปลอดภัยเนาะ
ตึกนั้นก็บ่ไกลผมออกได้ประมาณ ประมาณสองกิโล
สองกิโล
แม่น ก็ขี่รถไกลประจำ ก็ขี่รถไกลก็เห็นว่าก็แนมอยู่ว่าตึกนี้เพิ่นเฮ็ดหยังว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเฮ็ดศูนย์การค้า
เอ่อเอาไอ้รายละเอียดส่วนว่าเป็น
ครับ
ตึกผู้ใดเฮาบ่ไปเจาะลึกหรอกครับ
แม่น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 
เพราะว่าเพราะว่าเฮารู้อยู่ในในสื่อหลักเนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้เฮามาถามถือว่า
ครับ
อันนี้เราเป็นหัวใจดวงเดียวกันคือทีมงานที่มา
อา
support เรื่องทำโซเชียลกับวง
แม่น อา ครับ
กับอีหลาที่ว่าเป็น เอฟ ซี เป็นพ่อฮักอีหลานำล่ะถึงไม่เห็นกันก็ถามข่าวกันเนาะ
ครับ
มาถามข่าวถามข่าวมาให้กำลังใจกัน ผ่านสื่อผ่านทางช่องให้ให้พ่อแม่ เอฟ ซี เฮาได้
ครับ
ได้ฮู้ข่าวกันนะครับเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวก็คงจะกลับขึ้นมาเนาะ
แม่น
อ่าสถานการณ์เพราะว่า
สถานการณ์ก็คิดว่าจะคลี่คลายครับ
ครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับสำหรับ
ครับ ครับครับเป็น เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายคือกันครับ
ในคลิปนี้ อ่า ในคลิปนี้นะครับมาเว้าประสบการณ์เว้าแชร์เหตุการณ์ให้พ่อพ่อแม่แม่อ่าเฮา เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากทั้ง
ครับ ฝากพี่น้องครับ ฝาก
อ่าช่องของเชฟหนุ่มเนาะ
ครับ เชฟหนุ่มพาเพลินเจ
ครับ
โอ ทู Official ครับพี่น้องฝากแหน่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับครับ อ่า